ทุกคนวันนี้เป็นวันที่พิงรู้สึกโมโหที่สุดเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงจะมาแจ้งกิจกรรมแจกเพชรที่ใกล้หมดเขตแล้วนะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่พิงรู้สึกโมโหมากๆเลยค่ะ ทุกคนไม่ได้ฟังกติกาในคลิปวิดีโอที่พิงบอกเลย กติกาบอกให้ทุกคนคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ในแฟนเพจ แต่ทุกคนมาคอมเมนต์ใน TikTok ซึ่งคอมเมนต์ปาไป103คอมเมนต์แต่คอมเมนต์ในแฟนเพจตอนนี้มีคนร่วมกิจกรรมแค่ 70 คอมเมนต์เท่านั้นเองค่ะ และที่สำคัญ 70 คอมเมนต์นั้นมีคนทายถูกแค่ประมาณ 2-3 คนเท่านั้นเองค่ะ วันนี้พิงก็เลยจะมาแจ้งให้ทุกคนนะคะ เข้าไปร่วมกิจกรรมในแฟนเพจกันนะคะ เพราะว่าหมดเขตวันที่ 25 ก็คือวันพรุ่งนี้ พิงแจกทั้งหมด 5 รางวัลนะคะ อยากให้ทุกคนไปร่วมกิจกรรมกันนะ อยากแจกมากๆ กติกาข้อที่ 1 นะคะ ให้กดติดตามแฟนเพจ My Melody Kingdom ค่ะ กติกาข้อที่ 2 ให้คอมเมนต์ตัวเลข 2 ตัวใต้คลิปวิดีโอนี้ในแฟนเพจสำหรับตัวเลขที่ให้ทุกคนทายจะเป็นตัวเลขท้ายใบเสร็จแผ่นนี้ค่ะ พิงปิดเอาไว้นะ ถ้าเกิดว่าใครทายถูกรับรางวัลไปเลยค่ะ รอบนี้จะแจกทั้งหมด 5 รางวัลนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ผู้ที่ได้รับรางวัลจะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ